ไง เนี่ย โอ้ย ใหญ่ๆเลยครับ หอยจูบ ซ้ำสิพ้อเนาะ โอ้ย หนึ่ง สอง โอ้ย อันนี้บ่ได้เอามายัดใส่เด้อพี่น้อง อย่าหาว่าเด้อ ผู้ใดบ่เคยหาก็ได้
เงินหนายังเปียกอยู่เนาะ
เอามายัดใส่บ่ได้เด้อ มีแต่สิมาเอาออกเด้อครับ <laughs> ย้านเขามาลักเอาครับผม หอยนาหอยโข่งครับ หน่วยหนึ่งครับผม อุ้ย หน่วยบักใหญ่เลย นี่ เอ้ย ป๊าด หน่วยบักใหญ่เลย นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ย โอ้ ใหญ่แฮง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวคือเก่าครับ มื้อนี้ถือเสียมลงไฮ่ลงนาครับผม พาพี่พาน้องมาขัวบักหอยครับ มาเบิ่งนี่ พ้อแล้วนี่หน่วยหนึ่ง นี่ครับ นี่ นี่เลยครับผม นี่ครับพี่น้อง วันบักหอยนาครับผม นี่ มาลองขัวเบิ่งสิมีบ่ครับ นี่ นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิ
หอยจูบ
หอยจูบครับตัวนี้ หอยขมครับ หอยจูบ หอยขม มันขัวเบิ่งอ้อมเหง้ากกสาดนี่ครับผม โอ้ หอยขม ป๊าดพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ อุ้ย อุ้ย นี่ หอยกระต่าย หอยนาครับผม อุ้ย นี่แหละครับ วิธีหาครับผม หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้นี่ หอยขม เฮาสิหาออกครับผม จักหน่อยคนมาหาหลาย บ่จักหนู บ่จักคนครับ หาออกไปปล่อยปีหน้าคือเก่าเนี่ย ถ้าเอาไว้โดนมันแห้งแล้งแห้งก็ตายถิ่มซื่อๆเนาะ เพิ่นมักเข้าไปนำฮากไม้นำซอกนำหยังนี่ตั๊ว นี่ดิ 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 นี่ วิธีการหาก็จั่งซี้แหละครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ หอยขมอีกหน่วยหนึ่ง หอยขม หอยจูบครับ เอาไปแบบมีขี้ดินแนวนี้เลยครับผม เอาไปไว้ เก็บไว้เพิ่นก็บ่ตายเด้ ฮอดยามมาครับ เอามาปล่อย อยากยามใดเฮาก็กินครับผม อยากก็กินได้ เอาไว้ทำพันธุ์ก็ได้เนาะ นี่ วันเพิ่น เบิ่ง มาลุ้นเบิ่งสิมีบ่ นี่ดิ นี่ดิ นี่ เป็นวันแนวนี้แหละครับ ฮอยเพิ่นดุดลงนี่ครับ บ่ไกลวันครับ บ่าวทิวเอามาปล่อยหลายเด้ หอยกระต่าย หอยนา แต่ว่าบ่ค่อยมีหอยเชอรี่ครับแถวนี้ เอาไว้บ่ได้ เพิ่นสิสมพันธุ์กันมั่วครับผม หอยจูบครับ หอยจูบ หอยขม นี่ โอ้ย มันเน่าซะบ่ นี่แหละครับผม ขนาดบ่ทันแล้งเลยนี่ แล้งๆ แห้งๆ นี่ โอ้ย จักสิอยู่จั่งใดนี่ เน่าถิ่มเสียดาย เอาไปไว้เฮือนเฮาดีกว่า ฮอดยามก็เอามาปล่อย คัดพันธุ์อย่างดี อู้ สองหน่วย สามหน่วย โอ้ย นี่ครับ ปื๊ด คือว่าล่ะครับผม ส่วนมากซุมื้อนี้นำนาผู้อื่นนี่ มีแต่หอยเชอรี่ครับ นี่หอยกระต่าย หอยนา หอยโข่งครับ นาบ่าวทิวเอามาปล่อยไว้ เฮ็ดพันธุ์ครับผม ฮอดยามนี้มา บางเทื่อเขาก็มาลอยไต่เอา ไต่ไปปล่อย ไต่ไปกินเขานะ กินง่ายครับผม แซ่บพร้อม บ่ได้เอาตาเอาหยังออกคือหอยเชอรี่เนาะ บ่มีเบื่อ กินได้เบิดเลยตัวนี้ นี่ หอยจูบ ปกติส่วนมากสิพบแต่อยู่นำสา นำหนองเนาะ อันนี้เฮาเอามาปล่อยไว้นำนา เพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ยามนี้ ว้าย พอละหน่วยหนึ่งครับผม เดี๋ยวเปิดเบิ่งอีกก่อน นี่ดิ อีกหน่วยหนึ่ง สองแล้วครับ หอยจูบกับหอยกระต่ายหน่วยใหญ่ๆ งามๆ เลย นำสาตอนนี้เขายังมาหื้อเอาบัวแล้ว หื้อบัวเอาแล้ว เอาด้วยวิธีใด แนวคนซุมื้อนี้ เอาเบิดเนาะ หน่วยหนึ่งครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้โหเลยครับ ปื๊ด โอ้ย หอยขมหน่วยใหญ่แฮง สองครับผม ป๊าด พี่น้อง ปุ้ย ป๊าด โคโลเลยครับ โอ้ หอยนาหน่วยใหญ่ครับปีนี้ นี่ โอ้ ดินแตกๆแนวนี้ก็มีลุ้นครับ นี่ดิ หน่วยหนึ่ง นี่ พี่น้อง อุ้ย หน่วยบักใหญ่ เนี่ย โอ้ย ใหญ่ๆเลย หอยจูบครับ ตัวนี้ หอยกระต่าย ครับ หอยจูบ 30 พอเนาะ ยอมรับครับพี่น้องว่า มันค่อนข้างสิหายากเลยครับผม หน้าไผมีก็คือมีแต่คนอยากมาหาครับ เฮ็ดจั่งใดเฮาเอามาปล่อยไว้เนาะ เฮาต้องมาขัวออก หายากเลยครับพี่น้อง สมุดนี่ เพราะว่าส่วนมากก็สิมีแต่หอยเชอรี่เนาะ นี่ ใกล้สิอ้อมเหง้าแล้วพี่น้อง พุ้น เฮาเริ่มมาแต่พุ้นว่างหันนี่ เหลืออีกน้อยนึงครับ นี่ก็ได้เลยเด้นี่ ถ้าสิกินนี่ก็ได้ละ อ้อมหนึ่งพุ้นละนี่ พุ้น โอ้ย ขออีกแล้ว สองตัวนี้กับหอยจูบ ติดกันเลยครับ ปื๊ดโถ เนี่ย โอ้ นี่ หอยจูบใหญ่ โอ้ นี่ นี่ ป๊าดโถ นี่ อุ้ย ใกล้สุดกันแล้ว ใกล้สุดกันแล้ว มีอีกบ่ เรียบร้อย อ้อมเหง้าแล้วครับผม ได้หลายหน่วยเติบอยู่เด้ นี่ครับ หอยจูบ หอยกระต่าย มีแต่หน่วยงามๆเลย อุ้ย เอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้าครับผม ไปเบิ่ง หาเบิ่งนำเหง้าไม้เบิ่ง ไปเบิ่งต้นพุ้นครับ ไป ไป หาหน่วยใหญ่ๆ ไปทำพันธุ์นะ ก็แล้วแต่หม่องหอยสิลงคือกันนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้อยู่ทั่วนาเนาะ เห็นสองหน่วยอยู่ครับ นี่ ซับ โอ้ย โอ้ย หน่วยนี้เน่า น้ำขังครับพี่น้อง เบิ่งน้ำฝนตกวังหนึ่งหั่น เพิ่นออกมาแล้วเพิ่นก็พากันตาย เข้าบ่ทันดีแล้วนี่ โอ้ แต่เสียดายเนาะพี่น้อง นี่หาสัวเอานำวันครับผม นะครับ เปิดมาหลายหน่วยแล้วนี่ โอ้ จกเอาเลย ดินเหลวๆ นี่ นี่ อันนี้เสียง อุ้ย โคโลเลยครับ ดินยังเปียกๆ อยู่แถวนี้ นั่นดิ อุ้ย โอ้ย ฟังเสียงค่อยๆ สวะเด้อครับ มันสิแตก หาวันเบิ่งแถว กุลุกกุลุกอยู่ในฮูอีเนาะ เอิด อุ้ย แม่พันธุ์เลยเด้อ มันอยู่ในฮูกบบ่หึ ฮูใหญ่ หน่วยนี่ โอ้โห โอ้ย แต่ละหน่วยพี่น้องครับ ป๊าด หอยจูบ บ่ทันเน่านะเนาะ โอ้พี่ โอ้ย แถวนี้มีครับผม หาเบิ่งนำวันเพิ่น วันนำขี้ตมนี่ละ หาเปิดเบิ่งก่อน พี่ครับ สองไปตัว โอ้ สามไปตัว สี่ ปาด หาโอ้ย อยู่จังไดเลยนี่โอ้ยพี่น้องเดี๋ยว จะฝากเก็บ เปิดก่อนครับเปิดก่อนครับว้ายใส่เดือน
โอ้ยใส่เดิน
อุ้ย ว้าว
เอามาวางนี้เด้อ
โอ้ยหนึ่ง สองโอ้ยอันนี้บ่ได้ เอามาหยัดใส่เด้อพี่น้อง อย่าหาว่าเด้อผู้ใดบ่เคยหาก็ได้
เงินหนายังเปียกอยู่เนาะ
เอามาหยัดใส่บ่ได้เด้อมีแต่สิมาเอาออกเด้ครับ <laughs> ย่านเขามาลักเอาครับผม โอ้ยกองอวกหยวกกันอยู่เนาะ นี่อีกเลย เสียมหัวหล่อนบ่ นี่ดิ พี่ครับเปิด โอ้ย มีแต่หอยนาหอยโข่งครับ ไปอีกไปอีกแถวนี้แม่นเบิดเลย หอยจูบ สอง สองแล้วสองแล้ว หนึ่ง สอง วันเพิ่น วันอยู่นี่หน่วยอยู่ล่างนี่ครับ มาดิมาดิ ไปเรื่อยๆครับผมแถวนี้ แสดงว่าอยู่งานนี่สิมีแน่เนาะ นี่ ไหลไปเลยครับน้ำขังคันแท่หน้านี่ อยู่เป็นหม่องเนาะ เป็นหม่องเป็นหมูคือกันตัว อีกหน่วยหนึ่ง นี่ พอหน่วยหนึ่งครับอยู่นี่ เดี๋ยวขัวหาหมูเพิ่นอ่านดิ เห็นสองแล้วตัวนั้น
ยังเปียกอยู่เนาะ
เปียกแล้วนี่หนึ่ง สอง
โอ้
นั่นดินั่นดิ อ้าว สิว่าเอามาหยัดใส่มันหยัดบ่ได้เลยพี่น้อง หยายอยู่ดีอยู่นี่มันสิเฮ็ดเป็นขี้ตมเอียงพอเม็ดเนาะ ดิ หน่อยหน่อย ไปทางไหน หอยจูบตัวนี้ เห็นบ่หมองหันเนาะ เห็นหน่วยหนึ่งคือกัน เอา คือสีซ้ำนี่แล้วเนาะ โอ้ย โอ้ยแต่ละหน่วย ต่อ นี่ครับ ดินเหนียวเหนียว นี่ครับพี่น้อง ขัวหลากยาวสุดเลยครับ บ่ทันได้เก็บ นี่ เน่าบ่นี่ โอ้ย แถวนี้หนูหลายครับผม บางหน่วยหนูก็เจาะ หนูขวดขึ้นมาเจาะแน่ นี่ โอ้ย นี่ หอยกระต่าย เป็นหน่วยนี่ โอ้ ใหญ่เลยครับนี่ ป๊าด โอ้ย คูรูครับผม นี่พี่น้อง ฝนตกแล้วเพิ่นออก เพิ่นมาเขาหมุนเขาไม้น้ำม้อยรถเกี่ยวครับ นี่บ่แม่นอีกหน่วยหนึ่งบ่ เป็นคือปากบักหอยอยู่นี่ เอ้า ลองเบิ่ง แม่นบ่ บ่แม่นก็แล้ว โอ้ บ่แม่นครับผม อีกหน่วยหนึ่งครับผม อุ้ย หน่วยบักใหญ่เลย นี่ เพิ่นออก อุ้ย ถ้าฝนบ่ตกคือสิบ่ออกหลายปานนี้ครับ มันออกมาข้างนอกแล้วมันก็ลงแนวนี้เนาะ ลงบ่วิดฮอดขี้ดินครับผม มีสิทธิ์ตายเร็วครับนี่ สวะเข้ามาในหู มีเสย นี่ นี่ โอ้ สองหน่วยครับ เออ นี่ครับ เห็นบั้นมันครับผม เลยสวะเลย นี่ครับ หาเบิ่งนำบั้นมัน มันจะง่ายครับผม คันเราสิขัวไปเลยมันก็เมื่อยเนาะ อุ้ย พ้อสองหน่วยแล้วครับ แต่ว่าหกแน่เด้ จกเอาโลดละ ป๊าด หน่วยบักใหญ่เลย นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ย โอ้ ใหญ่แฮง เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เมื่อยแล้วครับ ขัวโดนเติบแล้ว มาเบิ่งผลงานนำกันครับ นี่ โอ้ย หอยนาหอยโข่งครับผม หอยกระต่ายครับ ดากตุ่ๆ บ่คือหอยเชอรี่เด้อ อันนี้กินได้เลยครับ บ่หาแต่เอาตาออกเนาะ หอยเชอรี่เพิ่นต้องเอาตาออกนำเนาะ สุดยอดขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้มีแต่หน่วยใหญ่ เอาไว้ไปทำพันธุ์ปีหน้าปีใหม่พุ้นละครับ นี่ อยากก็กินแน่หน่วยหน่อยๆ มันเนาะ หน่วยใหญ่เอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้าครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้จั่งใดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวทิวครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวจะขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ